ถ้าใครนะคะที่กำลังอยากได้บ้านเย็นสบาย จะเดินจะนั่งตรงไหนก็มีลมเย็นพัดผ่านตลอด ไม่ต้องเปิดแอร์ ประหยัดค่าไฟด้วยนะคะ ปูอยากให้คุณดูคลิปนี้ค่ะ รายการสร้างบ้านกับปูวันนี้นะคะ ปูจะมาเล่าให้ทุกคนฟังกันค่ะ กับบ้านหลังนี้เลยค่ะ ลูกค้าเดินเข้ามาหาปูแล้วมีโจทย์ว่า อยากได้บ้านที่ห้องรับแขกเย็นสบาย สามารถนั่งเล่นได้ตลอดทั้งวันโดยที่ไม่ต้องเปิดแอร์นะคะ จึงเกิดเป็นงานดีไซน์ของบ้านหลังนี้ขึ้นมาค่ะ PG HOME ของเรานะคะ ได้มีการออกแบบดูทิศลมทิศแดดให้ลูกค้าเรียบร้อยทุกหลังนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะ ก็ได้มีการออกแบบให้มีการยกพื้นสูง มีระเบียงมานั่งล้อมรอบหน้าบ้านนะคะทำให้ตัวบ้านเนี่ยโปร่งโล่งสบายค่ะ สำหรับระเบียงที่ล้อมบ้านหลังนี้นะคะ มาพร้อมกับเคาน์เตอร์ครัวไทยด้านหลังบ้านค่ะ ที่ถูกออกแบบสร้างมาให้ล้อมรอบห้องรับแขกไว้ ดังนั้นเรื่องลมเรื่องแดด การสร้างบ้านระเบียงล้อมแบบนี้ จึงตอบโจทย์ทำให้ห้องรับแขกเย็นสบาย นั่งเล่นได้ตลอดทั้งวันโดยที่ไม่ต้องเปิดแอร์เลยค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทริคดีๆนะคะสำหรับการออกแบบบ้านให้ช่วยประหยัดค่าไฟค่ะ ปูแนะนำเลยนะคะ สบายใจสบายกระเป๋าแบบนี้ คนในบ้านก็แฮปปี้ทุกคนค่ะ